กล้องถอยนะฮะเวลาเราถอยปุ๊บกล้องด้านหลังมีให้อยู่แล้วนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับกล้องด้านหน้าเหมือนที่ผมแจ้งนะครับเห็นไหมมีกล้องด้านหน้า มีกล้องด้านข้างนะครับเวลาเราจอดชิดฟุตบาทไหมนะฮะผิดกฎจราจรหรือเปล่าเนี่ยคันนี้มั่นใจได้ วันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่ภูมิใจนำเสนอคือ Toyota Land Cruiser หนึ่งห้าศูนย์ นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นไฟย้อยครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ Minor Change ปรับรูปโฉมไฟหน้าให้เป็นไฟย้อยรุ่นนี้รถดีมีน้อยในตลาดนะครับถ้าท่านใดสนใจรุ่นนี้บอกเลยว่าวันนี้เรามีราคาพิเศษราคาสุดเร้าใจอย่างแน่นอนครับจะเห็นว่ารูปลักษณ์กระจังหน้านะครับปรับเปลี่ยนลุคใหม่นะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับท็อปสุดสังเกตง่ายๆว่าจะมีกล้องอยู่ด้านหน้าเมื่อมีกล้องอยู่ด้านหน้าก็จะมีกล้องอยู่ด้านข้างอยู่ที่กระจกมองข้างและกล้องอยู่ด้านหลังเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกให้มาครบเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูว่าเครื่องยนต์คันนี้ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง เค ดี ซึ่งรหัสนี้ท่านมั่นใจอยู่แล้วว่าความทนทานความอึดความประหยัดมีอยู่ในตัว รุ่น TOYOTA PRADO หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบ ตั้งแต่เปิดโฉมมานะครับรุ่นนี้ปี สองพันสิบสี่ ครับคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์นะครับเป็นฝาครอบแล้วนะครับสี่สูบ หนึ่ง เค ดี เครื่องนี้อารมณ์อะไรนะฮะ common rail รุ่นนี้นะฮะหาง่ายเพราะอยู่ในตัวเดียวกันกับ Toyota Hilux Vigo นั่นเองนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับ นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานท่านผู้ชมคิดดูนะครับไม่เคยทำสีไม่เคยเก็บสีสติกเกอร์ต่างๆน็อตต่างๆนี่เดิมๆจากโรงงานนะฮะเพราะในคันนี้สวยมากไม่มีการชนมาด้านหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการันตีนะครับพวกพลาสติกต่างๆนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างด้านหน้าครบสมบูรณ์มาจากโรงงานนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับด้านหน้าเองไฟหน้าที่เป็นไฟย้อยที่เป็นเอกลักษณ์นะครับกระจังหน้าที่ปรับโฉมใหม่สวยลงตัวมากนะครับดูดีมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับล้อนะครับล้อและยางเขาก็เปลี่ยนลายใหม่นะครับเห็นไหมฮะล้อจะเป็นก้าน ซีตั้งๆเหมือนกับวิกสองร้อยนะครับสองหกห้า หกสิบขอบสิบแปด ยางปียี่สิบสามมิชลินนะฮะเพราะฉะนั้นเองนี่ยางแค่ปีเดียวเองใหม่นะฮะแล้วก็คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับท็อปสุดก็คือช่วงล่างที่เป็นปรับแข็งนิ่มได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านในนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโล นะครับ ไมล์แสนหกหมื่นสี่พันกิโล อ่า กล้อง จอด้านหน้านะครับเป็น Toyota คันนี้ออก ที เอส แอล นะครับกล้องถอยนะฮะเวลาเราถอยปุ๊บกล้องด้านหลังมีให้อยู่แล้วนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับกล้องด้านหน้าเหมือนที่ผมแจ้งนะครับเห็นไหมมีกล้องด้านหน้า มีกล้องด้านข้างนะครับเวลาเราจอดชิดฟุตบาทไหมนะฮะผิดกฎจราจรหรือเปล่าเนี่ยคันนี้มั่นใจได้ปรับสปอร์ตนะครับปรับสปอร์ตปรับ comfort นะครับปรับแข็งนิ่มได้นะครับไม้กันโคลงเอ่อเหล็กกันโคลงนะฮะ นะฮะ four high อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะฮะแอร์อยู่ตรงนี้ นะครับ ทิศทางลมนะครับรวมไปถึง speed พัดลมต่างๆนะให้มาครบเลยนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัว Minor Change จาก หนึ่งห้าศูนย์ มาแล้วรวมไปถึง cool box นะฮะ ตู้เย็นนะครับอยู่ตรงนี้สะดวกสบาย ปรับอุ่นปรับเบาะร้อนนะครับอยู่ตรงนี้ที่ชาร์จจุดบุหรี่อ่าไม่ใช่ชาร์จไอ้โทรศัพท์หรือที่จุดบุหรี่นะฮะก็อยู่ตรงนี้นะช่อง ยู เอส บี ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาครบพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แสนสี่หมื่นเก้าพัน หกสิบสี่กิโลเมตรนะครับคันนี้ถือว่าไมล์น้อยเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะฮะหลังคาอ่าหลังคาซันรูฟอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ นอกจากนี้แล้วครับยังมีหลังคาซันรูฟนะครับที่สามารถ เปิดปิดหลังคาได้นะครับเห็นไหมถ้าเราจะเปิดปิดหลังคาสูดอากาศที่บริสุทธิ์หรือจะบันทึกภาพถ่ายกล้องนะฮะก็จะเป็น option หนึ่งที่ Land Cruiser Prado หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นท็อปสุดให้มานะครับ อ่าหรือจะยกแค่เปิดให้อากาศเข้ามาอย่างเงี้ยนะก็สามารถทำได้นะครับมีม่านปิดนะฮะดึงปิดอันนี้อุ่นเบาะเบาะอุ่นนะฮะเบาะร้อนเพราะในต่างประเทศเองอย่างประเทศญี่ปุ่นเองที่อากาศเย็นเนี่ยเขาจะมีเบาะที่อำนวยความสะดวกให้นะฮะตัวนี้จะเป็น Kevlar นะฮะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาเบาะเป็นเบาะสองสีนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีดำแล้วก็สีสีเทานะครับเพิ่มมิติในการขับขี่เออในทัศนวิสัยนะฮะในการนั่งในการมองนะฮะไม่ใช่ทัศนวิสัยนะฮะในการนั่งในการ เพิ่มมิติให้มีสี two-tone นะครับ อ่าโอเคตัวนี้ต่อไปเป็น book service นะครับ book service ของ ที เอส แอล นะครับประวัติอยู่ที่นี่มีครบเลยว่าออกมาอะไรยังไงนะครับมี service ยังไงบ้างไมล์น้อยครับแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกิโล โอเคเดี๋ยวพาไปดูต่อนะเบาะไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วสำหรับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Airbag เอ บี เอส ให้มาครบอยู่แล้วนะครับ โอเค ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีมีจอด้านหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในคันนี้มีจอหน้ามีจอหลังนะครับเพราะฉะนั้นเองความสะดวกสบายเป็นรถครอบครัวนี้ก็เหมาะสมยิ่งนักนะฮะรวมไปถึง คอนโซลด้านหลังนะที่จะมีกลุ่มปุ่มฟังก์ชันไม่จะเป็นที่ ชาร์จนะฮะที่ปรับเครื่องเสียงนะฮะ หรือว่าปุ่มแอร์สวิตช์พัดลมแอร์ปรับอุ่นนะฮะทิศทางลมอยู่ที่นี่ครบหมดเลยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะมาดูตอนหลังท้ายสุดนะครับนะเห็นไหมที่บอกว่าคันนี้ออกที่ ที เอส แอล นะฮะ Auto Corporation นะครับ ด้านหลังเอง นะครับเป็นเบาะหลังปรับไฟฟ้าสามารถยกปรับไฟฟ้าได้นะครับ มีพรมนะครับด้านหลังกันรอยกันกระแทกนะครับ diamond นะฮะลาย diamond สนใจเป็นเจ้าของนะครับคันนี้ Prado หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะรถที่หายากนะครับเพราะไฟย้อยนี่รถดีมีน้อยนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวหนึ่งห้าศูนย์ที่เป็นปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สิบสองนะฮะแต่คันนี้ปี สิบสี่ เครื่องยนต์ สามพันหนึ่ง เค ดี นะฮะเครื่องรุ่นนี้ไว้ใจได้เพราะอารมณ์อะไหล่เยอะเพราะว่าประจำการตั้งแต่วีโก้ปี สองพันสี่ นะครับปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันสิบห้า สิบ ปี สิบเอ็ด ปีที่ประจำการอยู่ใน Toyota Hilux Vigo และอยู่ใน Prado อยู่ในหลายรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเองอารมณ์อะไรหาง่ายนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับคันนี้ราคาพิเศษสุดครับแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสองล้านมีทอนครับปกติรุ่นนี้ขายกันอยู่สองล้านกว่านะสองล้านสาม สองล้านสี่นะฮะสองล้านห้านะฮะช่วงหลังมารุ่นใหม่เปลี่ยนไปก็ตามยุคตามสมัยราคารุ่นนี้ก็ถอยลงมาตอนนี้สองล้านมีทอน นะฮะเหลืออยู่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับสนใจเป็นเจ้าของโทรคุยกับผมศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า add ไลน์ได้แล้วนะครับ ไอ ดี แอทไซน์ มงคลคาคุยกับผมนะฮะสนใจคันไหนรุ่นไหนจะมาดูยังไงเดินทางโดยเครื่องบินรถไฟนะฮะรถบขสก็ได้อยู่ใกล้ๆหรือจะขับรถมาเองมาลองขับตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็ยินดีมีรถเก่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะ trade กันนะฮะเรามีรถ Prado แต่เก้าสิบห้านะครับหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์นะฮะหรือจะเป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ในรถกลุ่ม เอส ยู วี ในรถกลุ่ม พี พี วี อย่าง Fortuner หรือว่า เอ็ม พี วี อย่างพวก Granvia พวก Alphard Vellfire เรามีให้เลือกทุกกลุ่มทุก segment นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์เวลามีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวันนะครับทุกแพลตฟอร์มของเราด้วยไม่จะเป็นทาง YouTube ที่ท่านดูอยู่นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ Official Facebook ร้านนะครับหรือแม้แต่ TikTok ทุกช่องทางฝากเป็นกำลังใจให้เรานะครับจะรีวิวให้ ดูในทุกๆวันนะครับฝากดูแลสุขภาพด้วยครับตอนนี้อากาศเย็นนะครับวันนี้วันที่แปดธันวาคมแต่เข้าปีใหม่แล้วเทศกาลแห่งท่องเที่ยวกำลังจะมาถึงนะอากาศกำลังเย็นลงในทุกๆวันวันนี้ลมแรงนะที่อุบลราชธานีคาดว่าพรุ่งนี้อุณหภูมินะฮะจะลดลงต่ำกว่ายี่สิบองศานะครับในรอบปีนะที่ผ่านมายังยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะแต่วันนี้ลมแรงนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วคาดว่าพรุ่งนี้อากาศจะลดลงไปฝากทุกท่านดูแลสุขภาพและ โอกาสที่ปีใหม่ฤดูกาลในการท่องเที่ยวมาเที่ยวที่อุบลราชธานีนะผาชนะใดนะรับตะวัน ก่อนใครในสยามรับแสงพระอาทิตย์นะฮะครั้งแรกนะฮะในประเทศไทยที่อุบลราชธานีเป็นที่หนึ่งนะเป็นที่ท่องเที่ยวถ้าท่านใดยังไม่ได้วางแผนในการท่องเที่ยวก็ อุบลราชธานียินดีต้อนรับทุกท่านขอบพระคุณที่ติดตามลาไปกันครับสวัสดีครับ